ตอนนี้เรามาดูไม้ที่เขารื้อจากบ้านหลังเก่านะครับ แล้ว Umoh ni berapo tahun doh, Pak?
60.
60 ปีนะ นี่ 60 ปีแล้วครับ
Oh, ni dia masuk ke mana ni? Dia masuk lubang.
นี่สมัยก่อน dio tak ado paku. Dio tak pakai paku.
Dak, dak, tak pakai.
Dio ไม่ใช้ตะปู
Ni pakai go ni, mano?
อ๋อ นี่ภูมิปัญญาเนี่ย
Ha, tu.
เนี่ย
Nyelok dio.
อ๋อ นี่ นี่ใช่ไหม
Ha, ya.
ตัวล็อก yo ตัวล็อก yo tu.
Lok dio.
อ๋อ เป็นไม้เหมือนกันdeh, kayu ke deh?
Kayu.
นี่ นี่ สมัยก่อนเขาไม่ใช้ตะปู ดูครับ เขาใช้แบบนี้เลย แล้วก็เขาจะมีตัวล็อกเนี่ย อ๋อ นี่ฮะ ไม้ 60 กว่าปีแล้วครับ นี่ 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 ตอนนี้เขารื้อนะครับ รื้อ เพราะว่ามันโทรมเกินไปนะครับ เนี่ย ตอนนี้บ้านก็กลายเป็นบ้านหลังใหม่แล้วนะครับ
Ha, ni, ha, ni,
อ๋อ นี่ นี่ นี่
Ni dah, ni gu dio ni.
อ๋อ นี่ gu dio.
Ha, masuk tu.
นี่เขาเสียบแบบนี้เลย
Ha, tu.
สมัยก่อนใช่ไหม
Ha.
อ๋อ Ni yo gapo ni?
Tak pakai kaku. Ni kayu.
Buke, buke.
Ha.
Yo kayu gapo ni? Ha, ha, kayu.
Apa panggil ale, ale.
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 Ale, ale ni.
Ale hok dio bubuh tunjuk langit ke, tok atas tu. Panje ni.
Oh.
Ha. Nampak dah?
Ha, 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 ha. โครงหลังคา lah ni.
Ha.
โครงหลังคาใช่ไหม
Ha.
อ๋อ โครงหลังคายังไม่ดูรู tengok ni.
Ha, ni ดู lagu ni.
ดูฮะ นี่รูครับ รู ดูฮะ รูแต่ละรูนะ นี่ นี่ นี่รูแต่ละรูนี่ Ha. Ha, yo buh gitu tu, terawai apa buh?
Ha, ni.
Buh gitu dah.
Buh dah.
ใส่ตรงนี้เลย นี่ครับ
Ha.
อ๋อ Yo masuk lok lagu mano tu?
Masuk lok tu.
Masuk dia gitu eh?
Ha, dek nusa dek ni.
อ๋อ yo ชนกัน อ๋อ ใช่
Gini.
อันนี้เท่ากับสันหลังก็tu ni. Tule belake ula ni.
Tule, ha,
ใช่ไหม
Tule rabung.
Tule rabung, tule rabung. Oh, ni, ni, ni.
Tule rabung.
Lek ning ni pak hok ore buh hedek buh gapo ni, yo lah dah ni. Sebab
Kasa jate ni.
Oh, ni kasa jate.
Dio, kasa jate dio dah.
Oh.
Boleh turun gitu.
Ha, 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 ha.
Ha, okey.
Oh, ni รุ่น ni.
Panggil rabung tigo.
Rabung tigo.
หลังคาสาม
Ni.
Ha.
Rabung tigo.
Rabung tigo. Kok ni, kok ni, kok ni.
อ๋อ หลังคาสามมุม
Kok ni, kok ni.
อ๋อ หลังคาสามมุมครับ สามแฉก สามแฉก นี่ครับ หลังคาสามแฉก คนสมัยก่อนเขาใช้ตะปูแบบนี้ครับ นี่ตะปูฮะ เราให้ดูตะปูนะ นี่ครับ นี่เวลาใช้เขาเสียบแบบนี้ครับ เขาจะมีรูนะ นี่ครับ นี่ เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนดูครับ นี่ฮะ นี่ครับ มันจะมีตัวต่อของมันนะ มันจะมีตัวต่อของมัน แต่ว่าต่อด้วยไม้นะครับ เอาไม้ต่อด้วยไม้ครับ ตะปูสมัยก่อนก็เป็นไม้นะ ดูฮะ นี่ครับ แบบนี้เลย นี่เขาเรียกเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนะครับ นี่ไม้แผ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าอายุบ้านหลังนี้ 60 กว่าปีแล้วนะ 60 กว่าปีแล้วนะครับ
ตะปู
นี่ทั้งตะปูก็ 60 กว่าปีแล้วนี่ เพราะว่ามันเป็นบ้านหลังเดียวกันเนี่ย 60 กว่าปีแล้วครับนี่ เขาเสียบแบบนี้เลยครับนี่ มีหลายตัว มีหลายตัว ตะปูมีหลายตัวนะครับเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เขารื้อแล้วนะครับ เขารื้อทำเป็นบ้านใหม่แล้วนะครับ นี่บ้านใหม่เป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ครับ เป็นบ้านใหม่แล้วนะครับ โอเค จบแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด
Ni, ni.
ด้วยนะครับ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน ตัวเล็กจัง เจ้าของบ้าน